ของลุงพลนะครับสรุปเลยก็ติดคุกมา 20 ปีนะครับในข้อหาพรากผู้เยาว์ 10 ปีนะฮะแล้วก็ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอีก 10 ปี คือในเรื่องเนี่ยนะครับเขาก็ฟ้องมานะครับแต่ว่าทางลุงพลเนี่ย ประเด็นที่จากคำแถลงของศาลเนี่ยครับที่ศาลลงโทษเนี่ยนะฮะก็คือ คน ศาลมุมมองนะครับก็คือคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ใกล้ชิดนะครับซึ่งมีอยู่ประมาณ10 กว่าคนซึ่ง10 กว่าคนเนี่ยคนอื่นเขายืนยันแหล่งที่อยู่ได้ทั้งหมดเลยฐานที่อยู่นะครับแต่ว่าลุงพลเนี่ยไม่สามารถยืนยันฐานที่อยู่ได้นะฮะประเด็นแรกก็คืออย่างนี้นะครับประเด็นที่2เนี่ย เขาก็บอกว่า ลุงพลเนี่ยไป บอกพระนะครับว่าเกือบมาไม่ได้นะครับเพราะว่า ตรงเนี้ยหลานหายซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยมีเครื่องเดียวนะครับป้าแตนน่ะมีเครื่องเดียวแล้วก็ลุงพลเนี่ยไม่มีโทรศัพท์แล้วจะมีการป้าแตนจะโทรมาบอกลุงพลได้ยังไงว่าหลานหาย ศาลก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแล้วลุงพลรู้ได้ยังไงว่าหลานหายนะครับก็เป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้เป็นเหตุให้ลงโทษนะครับอีกอันนึงเนี่ยก็มีคนเห็นนะครับลุงพลอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุนะฮะตรงเนี้ยเขาก็มองว่ามันสามารถที่จะเป็นไปได้ที่ว่าลุงพลเนี่ยจะเป็นคนก่อเหตุนะครับแล้วก็มีการไปกล่อมพยานนะฮะบอกพยานบอกว่า ให้เห็นเวลาประมาณ 7 โมงไม่ใช่ 9 โมงตรงนี้ศาลก็มองว่าเอ๊ะถ้าคุณไม่ได้ทำเนี่ยนะฮะจะไปกล่อมพยานทำไมนะครับพยานเขาให้การไปอย่างนั้นนะฮะแล้วก็มีพยานคนหนึ่งนะครับ ในชั้นสอบสวนเนี่ยบอกว่าเห็นนะครับแต่ว่ามีการกลับคำให้การ บอกว่าไม่เห็นในภายหลังซึ่งในส่วนเนี่ยเสี่ยงนะพยานคนนี้อาจจะโดนข้อหาตามมาทีหลังได้นะครับผมอันนี้นะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ศาลเนี่ยเชื่อว่าลุงพลเนี่ยเป็นคนกระทำความผิดจริงนะครับก็ลงโทษไป สองกรรมนะครับก็รวมแล้ว20 ปีครับ
แล้วใน เมื่อพฤติการมันชัดเจนว่าเป็นคนพาน้องขึ้นไปบนภูเหล็กไฟแบบเนี้ยทำไมมันไปไม่ถึงในส่วนของเจตนาฆ่าหรือว่าการพยายามฆ่าค่ะ
คือในเรื่องฆ่าคนตายเนี่ยครับศาลยังมองอยู่ว่า ลุงพลเนี่ยไม่น่าจะก่อเหตุในการฆ่าคนตายคือ ตอนที่น้องเนี่ยสลบไปนะครับน่าจะสลบนะฮะแล้วก็ ไม่รู้ว่าสลบแต่คิดว่าตายแล้วก็เลยเอาศพเนี่ยไปไว้บนเขานะครับก็เป็นเหตุให้ศาลมองว่าเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่านะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับส่วนในเรื่องของการเคลื่อนย้ายศพก่อนการชันสูตรเนี่ย ตรงนี้ศาลก็มองว่ามันก็ไม่มีพยานหลักฐานยืนยันได้นะครับแล้วก็ไม่มีคนเห็นว่ามีการจัดศพจัดท่าทางศพหรือว่าเคลื่อนย้ายศพในส่วนนี้ศาลก็เลยยกฟ้องในข้อหานี้นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับต้องบอกนะว่า ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยเขาก็มีสิทธิอุทธรณ์แล้วก็ในคดีเนี่ยนะครับที่มีการตัดสินวันนี้มีผู้พิพากษาบางท่านเนี่ยนะครับยังไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินนะครับก็เลยมีความเห็นแย้งไว้ว่าคดีเนี่ยมันยังมีจุดที่น่าสงสัยอยู่พอสมควรแล้วก็ควรที่จะยกฟ้องจำเลยนะครับแต่ว่าความเห็นหลักๆเนี่ยเขาบอกว่าให้ลงโทษจำเลยนะครับก็เลยเป็นความเห็นแย้งติดไว้ในสำนวนนะครับซึ่งในส่วนนี้จะเป็นประโยชน์กับทางลุงพลป้าแตนอยู่ในชั้นอุทธรณ์ครับ
กำลังจะถามต่ออยู่เหมือนกันนะคะว่าในส่วนของชั้นอุทธรณ์เชื่อว่าทั้งสองคนเนี่ยต้องสู้อุทธรณ์ต่อแล้วการสู้อุทธรณ์ใน3ประเด็นที่ทนายอธิบายมาก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะถือว่าเป็นการวินิจฉัยที่ค่อนข้างที่จะมัดตัวแล้วในชั้นอุทธรณ์ลุงพลเองจะต้อง ต่อสู้ยังไง
ก็เป็นสิทธิ์ของลุงพลนะครับอันดับแรกเนี่ยเป็นสิทธิ์ของลุงพลในการต่อสู้นะครับประเด็นที่2เนี่ยก็ต้องไปหามานะครับหาพยานหลักฐานที่มาหักล้างมาว่าประเด็นแรกเนี่ยฐานที่อยู่นะครับลุงพลก็ต้องอ้างฐานที่อยู่ให้ได้ว่าในเวลาเกิดเหตุเนี่ยตัวเองอยู่ที่ไหนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย น่าจะมีป้าแตนคนเดียวที่จะอ้างได้นะครับว่าที่จะช่วยลุงพลได้แหละนะครับว่าลุงพลอยู่ที่ไหนกันแน่นะครับประเด็นที่2เนี่ยที่ลุงพล ต้อง ไปชี้แจงนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยที่ไปบอกพระเนี่ยนะครับ ว่าหลานหายก็เลยเกือบไม่ได้มาเนี่ยมันลุงพลรู้ได้ยังไงว่าหลานหายนะครับตรงนี้เป็นเหตุก็เป็นเรื่องที่ลุงพลเนี่ยต้องไปชี้แจงต่างๆนานานะครับแล้วก็เรื่องการกล่อมพยานหรือว่าเรื่องการพยานกับคำให้การตรงนี้นะครับ ผมก็สงสัยอยู่นะครับว่ามันมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยผมว่ามันก็น่ากลัวอยู่ไม่ใช่น้อยก็อยู่ที่ลุงพลนะครับว่าจะ หาเหตุผลมาหักล้างตรงนี้ได้หรือไม่อย่างไรครับ
แล้วในส่วนของการพาน้องขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ยในส่วนของข้อหาเรื่องของการซ่อนเร้นอำพรางศพอันนี้ มันก็ไปไม่ถึงเหรอคะหรือว่าอาจจะมีการแจ้งข้อหานี้ในภายหลังได้เป็นไปได้ไหมคะ
ถูกต้องครับคือในเรื่องของการเคลื่อนย้ายศพเนี่ยนะครับอันนี้พยานหลักฐานไปไม่ถึงนะฮะเพราะว่าศาลก็บอกว่าไม่มีใครเห็นเลยนะครับแล้วก็ไม่มีพยานหลักฐานอื่นที่จะมายืนยันได้ว่ามีการเคลื่อนย้ายศพก็เลยยกฟ้องในข้อหานี้ไปป้าแตนก็เลยหลุดนะครับเพราะว่าป้าแตนโดนข้อหานี้ข้อหาเดียวนะครับแต่ส่วนเรื่องของพรากผู้เยาว์แล้วก็ในเรื่องของประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นแก่ความตายเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ลุงพลเนี่ยไม่สามารถที่จะ ดิ้นหลุดได้นะครับแล้วก็ศาลยัง มีความสงสัยมีความ คือลุงพลมีพิรุธเยอะนะครับศาลก็เลยมองว่าลุงพลเนี่ยเชื่อว่าลุงพลเนี่ยน่าจะเป็นคนกระทำความผิดครับ
อย่างในส่วนประเด็นของเส้นผมที่บอกว่าเจอในที่เกิดเหตุที่มีการตัดและเจอเส้นผมในรถของลุงพลที่มีการตัดในลักษณะเดียวกัน
ครับ
ตรงนี้ก็ยังไปไม่ถึงข้อหาในเรื่องของการซ่อนเร้นได้ใช่ไหมคะ
ครับ ศาลมองว่าไปถึงไม่ได้นะแต่ว่าก็เป็นเรื่องของประมาทคือในส่วนเนี้นะครับเท่าที่อ่านมานะก็คือหมายถึงว่า น้องชมพู่เนี่ยน่าจะยังไม่ตายนะครับแต่ว่าลุงพลเนี่ยเข้าใจว่าตายแล้วก็เลยไปไว้บนเขา ซึ่งในส่วนเนี้ก็เป็นเรื่องของประมาทถ้าเช็คดูดีๆจะรู้ว่าน้องชมพู่เนี่ยยังไม่ตาย แต่ว่าไม่ได้เช็คให้ดีก็เลยกลายเป็นเรื่องของประมาทไม่ใช่เจตนาฆ่าซึ่งในส่วนเนี้หลายๆคนก็มองเหมือนกันนะฮะลุงพลก็ไม่น่าจะฆ่าหรอกนะครับ
อืม แล้วถ้าหากว่าในการสู้ในอุทธรณ์ของลุงพลอย่างเงี้ยค่ะมันมีโอกาสที่จะพลิกไหมคะ
ครับ ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่า อย่างที่ผ่านมาเนี่ยชั้นเนี่ยนะครับก็ยังมีผู้พิพากษาท่านหนึ่งอยู่เลยนะฮะที่มองว่าคดีเนี่ยน่าจะยกฟ้องมากกว่านะครับแต่ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าทางอัยการเขาก็มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ด้วยนะครับขอให้ศาลลงโทษในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับในส่วนนี้ก็เป็นสิทธิ์ของทั้งสองฝ่ายที่จะอุทธรณ์ครับ
มาแล้วมัมยุคนน้ำหนัก350กรัมบวกบวกชุดละ169 บาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือจะกดข้อความใน inbox ก็ได้นะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างนะครับนี่คือสุดยอดมัมของยุคนนะครับมีจำนวน2ชิ้นด้วยกันเราทำเราหมักเป็นหม่ำเนื้อนะครับเป็นหม่ำเนื้อเราทำเราหมักเราตากประมาณ 7-8 ชั่วโมงกำลังดีคุณผู้ชมไปถึงบ้านนะครับจะเอาไปทอดไปย่างไปจี่ไปเวฟได้หมดนะครับหรือถ้าคุณผู้ชมอยากได้ความเข้มข้นมากกว่านั้นเพราะผมย้ำว่าเราทำด้วยความพอดีนะครับคุณผู้ชมก็เอาไปตากไว้สักวันหนึ่งก็ได้2วันก็ได้เพื่อเพิ่มรสชาติที่เปรี้ยวนะที่ถึงใจมากยิ่งขึ้นนะครับชุดละแค่เพียง169 บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาชื่อยุคนของชุมชนสนับสนุนพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับที่คุณผู้ชมติดตามอาหารการกินของผมมาโดยตลอดช่วยส่งเสริมชุมชนชาวบ้านสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนนะครับชุดละแค่เพียง169 บาทนะครับได้2ชิ้นเนี่ยเนื้อเน้นๆเลยไหมอันนี้เนื้อวัวนะฮะหม่ำเนื้อวัวเนื้อดูเลย น่าทานเป็นอย่างมากนะครับ เป็นอาหารพื้นถิ่นของทางพี่น้องชาวภาคอีสานวันนี้ยุคนบุกทางภาคอีสานแล้วนะฮะชุดละแค่เพียง169 บาทเท่านั้นสนใจเพียงว่าสนใจสนใจเข้ามากล้าการันตีว่าดีคุณภาพดีสดสะอาดอย่างแน่นอนและก็ทำกลางๆนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปรับประทานได้เลยนะครับปรุงสุกหรือคุณผู้ชมจะเอาไปตากเพิ่มเติมตามสไตล์ของหม่ำในพื้นที่ภาคอีสานของดีคุณผู้ชมดูดีๆนะฮะน่าทานมากดูเนื้อมันสินะ นะครับดูไส้ดูเนื้อนะครับเนื้อเน้นๆชุดละแค่เพียง169 บาทนะครับจะบอกว่าหม่ำเนี่ยนะเป็นน้องของแหนมก็ได้นะแหนมนี่ประสบความสำเร็จมากขายมา 3-4 ปีแล้วนะครับสินค้าอันดับหนึ่งของไปรษณีย์อำเภอปัวจังหวัดน่านแหนมยุคนขึ้นชื่อมากๆนะครับ150 บาทเท่านั้น1ชุดจะมี10 ชิ้น พร้อมพริกขี้หนูเห็นไหมฮะพริกขี้หนูหนังหมูเนื้อหมูนะครับ1ชุดมี10ชิ้น150 บาทนะ ราคา150 บาทสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือจะกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับผมกล้าการันตี4ปีไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับพริกขี้หนูสวนอย่างดีนะครับใช้หมูใช้หนังหมูอย่างดีเป็นสูตรของคนเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มไม่ใส่สารอะไรใดๆทั้งสิ้นได้กินแล้วจะติดใจนะครับใครที่กินอยู่แล้วเนี่ยนะครับชื่นชอบแล้วก็สั่งซื้อเป็นประจำเนี่ยนะครับก็ช่วยรีวิวหน่อยละกันนะครับในคอมเมนต์นะครับเพราะว่า กล้าการันตีอีกไม่นานเกินรอหลังจากนี้จะเป็นสินค้าระดับประเทศนะครับเพราะเรากำลัง พัฒนากลุ่มชาวบ้านนะกลุ่มแม่ครัวพัฒนาโรงเรือนให้มันมีขนาดใหญ่ได้มาตรฐานที่จะสามารถเอาไปขายทุกร้านในประเทศไทยแล้วส่งออกนะฮะส่งออกรอติดตามความสำเร็จความยิ่งใหญ่ของซอฟต์พาวเวอร์ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับเราใช้เวลากว่า 3-4 ปีนะครับที่ศึกษาพัฒนาแล้วก็ทดลองการขายจนเป็นที่ยอมรับของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศแหนมยุคนกล้าท้าให้ลองนะครับชุดละแค่เพียง150 บาทเท่านั้นนะครับแล้วน้องใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นจีนนึ่งยุคนนะครับน้ำหนัก300 กรัมราคา259 บาทมาพร้อมกับนี่ฮะน้ำพริกข่าสูตรเมืองปัวเหมือนกันจังหวัดน่านนี่ผมกล้าการันตีเลยนะฮะเป็นจีนนึ่งเป็นเนื้อวัวนะครับเป็นเนื้อวัวกับน้ำพริกข่าที่อร่อยที่สุดนะที่ผมเคยกินมา เลยก็ว่าได้ผมกล้าพูดนะไม่งั้นผมไม่เอามาขายนะฮะคุณผู้ชมครับ จีนเนี่ยเป็นเนื้อวัวเห็นไหมฮะมันจะเป็นการนึ่งนะครับนึ่งไม่มีน้ำมันนะฮะแล้วก็จะใช้เลือกเนื้อวัวกับเอ็นเห็นไหมฮะ มันจะน่าทานมันเหมือนเป็นเอ็นแก้วอ่ะเอ็นแก้วผสมกับเนื้อนะเวลาเอาไปนึ่งเวลาเอามาทานแค่ไปอุ่นคุณผู้ชมเอาไปอุ่นจะพอเวฟก็ได้คุณผู้ชมจะเอาไปนึ่งซ้ำก็ได้นะครับได้หมดเลยนะฮะ เนื้อนี่อย่างดีนะ อย่างดีใช้คำว่านี้น้ำพริกข่าก็สูตรต้นตำรับเลยคุณผู้ชมครับหาทานยากนะครับนี่ทำมาจากข่านะครับถือว่าเป็นเมนูที่ค่อนข้างดีต่อสุขภาพมากๆแล้วก็รสชาติดีด้วย จีนนึ่งหรือว่าเนื้อนึ่งน้ำพริกข่าน้ำหนัก300 กรัมราคา259 บาท259 บาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาสินค้าทุกอย่างผ่านการทดสอบผ่านการเคี่ยวกรำจากผมยุคนและที่สำคัญสนับสนุนชาวบ้าน อย่างแน่นอนนะครับชาวบ้านมีรายได้ชาวบ้าน มี กำลังใจมีงานกระจายไปสู่ท้องถิ่นทีมข่าวยุคนปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็มีรายได้เข้ามา support เพื่อหล่อเลี้ยงองค์กรมีเงินว่าจ้างพนักงานใช้จ่ายทรัพยากรค่าน้ำค่าไฟค่ารถยนต์ค่ากล้องค่าตัดต่ออะไรต่างๆนานานะครับและที่สำคัญนะครับมันเป็นการส่งเสริม สินค้าของภูมิปัญญาไทยที่อร่อยที่สุดอย่าลืมนะฮะสนใจพิมพ์ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube หรือเข้าไปในกล่อง Inbox ของข้อความก็ได้ครับ